คือลูกอยู่พังงาแล้วอ่ะ
ฮะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เราคือน้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กนะคะ นี่คือ อี พี อี พี แรกของช่องเราเองค่ะ
ค่ะ
อี พี แรกนะคะ เราก็จะหลบบ้านค่ะ หลบบ้านนะคะ บ้านเราก็อยู่ที่พังงานเองค่ะ นี่ก็มานั่งรอรถนะคะ เพราะว่าเราเลือกที่จะนั่งรถทัวร์กลับนะคะทุกคน แล้วก็ที่บ้านเราก็ไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะกลับวันนี้ เพราะว่าเราอะโกหกนะคะว่าเรากลับเพราะไม่สอบ
ไม่ได้
อันนี้ก็คือนั่งรถกลับบ้านแล้วค่ะ นี่คือลืมสายชาร์จแบตมาด้วยค่ะ ลืม power bank แม่อุตส่าห์ซื้อให้ใหม่แล้วแต่ว่าลืม เครียดนั่งถ่ายรูปมากๆว่าไม่มีคนนั่งข้างสรุปมีคนนั่งข้างทีหลังนะคะเออเราก็เหลือบไปเห็นว่ามีรูชาร์จแบตอยู่ค่ะ
คิด ค่ะ
ช่วยชีวิตเฮ้ยไม่นั้นคงไม่ได้โทรหาแม่ นี่เราก็ไม่ได้กลับบ้านเป็นประมาณอะไรวะประมาณหนึ่งเดือนนะคะทุกคนนี้ก็คือย้อมผมกลับมาบ้านค่ะจะโดนดุหรือว่าโดนด่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าลงมาแล้วค่ะ แล้วก็ถึงพังงาแล้วนะคะทุกคนดีใจมากรอบนี้
ถึงแล้วค่ะ แม่ไม่รู้ ที่บ้านไม่รู้ และไม่มีใครรู้ว่าหนูอยู่พังงาแล้ว เพราะปิดตำแหน่ง ไม่มีใครรู้นะคะว่าหนูอยู่พังงาแล้วค่ะ เพราะว่าหนูปิดตำแหน่งค่ะ
ก็คือที่บอกว่ามีแอปที่ปิดตำแหน่งนะคะ คือปกติแม่จะดูตำแหน่งเราสีม่วงๆนะคะเราก็จะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เป็นแอป คน
แต่เราปิดรอบนี้นี่แบบดีใจมากจนตัวเองกลับบ้านเองได้อะทุกคนเราโตแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะมาโทรหาแม่นะคะ เดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าแม่เราอยู่ตรงไหน อันนี้คือแม่ไม่รู้จริงๆนะทุกคน เพราะว่าเราปิดตำแหน่ง ปกติแม่จะดูตำแหน่งเราตลอดเลย แม่อยู่ที่ทำงาน โอเค เราจะมาโทรหาแม่นะคะทุกคน
โอเค ขอให้แม่อย่าซื้อภัยกับแม่ต้องรับสายเดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่มีใครรู้เลยอ่ะ ไม่คือไม่มีใครรู้ที่บ้าน ว่าเราอยู่นี่แล้วทุกคน ที่บขสพังงาแล้ว โทรนะทุกคน
อันนี้คืออยู่ไม่ทิ้งแล้วค่ะ กลัวแม่ไม่รับสาย เพราะบางทีแม่รับช้ามาก
แม่ยุ่งอยู่ไหม
ไม่ทำไม
คือลูกอยู่พังงาแล้วอ่ะ
ฮะฮะ
ลูกอยู่พังงาแล้ว
ลูกอยู่ไหนยัง
บขสมารับเร็ว
เดี๋ยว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 ตายแล้วลูกหนีมาเหรอ
ใช่
เอาหนีมาทำไมอ่ะน้ำท่วมเหรอ
ไม่ท่วม มารับโต้
น้องไปหมดแล้ว
ไม่ แม่มารับลูกก่อน จะกลับบ้าน
น้อง อยู่ทำแม่ทำไอ้นี่แป๊บนึง
เอ้ยคือทุกคนคะแป๊บหนึ่งของแม่เรามันไม่มีจริงนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งของแม่เลยที่เวลาจะไปรับเราที่โรงเรียนตอนอยู่มัธยมคือแป๊บหนึ่งเท่ากับหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ใช่อันนี้คือแม่เซอร์ไพรส์หลบแล้วค่ะอันนี้แม่ก็ถามว่าทำไมไม่บอกกันเลยอยู่เซอร์ไพรส์อะไรอะเซอร์ไพรส์อะไรอะไรนี่แม่ก็บอกว่าไปหาอะไรกินที่ร้านตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวแม่จะมารับโอเคอ่า นะผมไปหมดแล้วแม่บอกแป๊บหนึ่งผมว่ามันไม่มีจริงนะผมท้อแล้วทุกคน
คือมาช้าจนเราต้องโหลดแอป แอปม่วงอะ เพื่อดูว่าแม่อยู่ตรงไหนแล้ว
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่แม่จับ จี พี เอส เราได้ค่ะ เราก็มีเงินอยู่นะคะเราก็ไปกินมาม่ากันนะคะทุกคน นี่นะคะคนที่โดนแม่เซอร์ไพรส์กลับมารับช้านะคะทุกคนกินมาม่าค่ะให้มีความสุขกินของอร่อยในทุกๆวันจะทำให้เรามีความสุขนะคะทุกคนไปกินอาหารกันเถอะ
ยี่สิบบาทและสามสิบบาท เป็นห้าสิบบาท กินกันทุกคน
ไม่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 น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กห้ามกินค่ะห้ามหยุดหยุดเธอยังไม่ได้ถอนรีเทนเนอร์เลยนะอย่าใช่ มาม่าและยูทูบเบอร์ที่เราชอบเป็นอะไรที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นในทุกๆมื้อ อืมมันจริงๆนะทุกคนลองไปทำดู สรุปก็คือแม่ให้เรารอประมาณชั่วโมงกว่าชั่วโมงแหละเออเกือบชั่วโมงแหละแล้วก็แม่มารับแล้วจ้ะค่ะนี่คือรถที่เราจะกลับบ้านแล้วเย้
ใคร
แม่มารับแล้วแม่ดูซึ้งๆยังไงก็ไม่รู้
คือตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน
ต่อไปที่เราจะแกล้งก็คือโต้นี่แหละ <laughs> โต้โดนแน่ ใช้ให้โต้ไปถ่ายเครื่องซักผ้าที่บ้านแล้วโต้ไม่สงสัยหรอโต้ก็งงว่าฮะบ้านไหนอะไรยังไงทำไมต้องถ่าย
แล้วเราจะแอบโต้ที่เครื่องซักผ้าค่ะ เพราะว่าเราบอกโต้ว่าให้มาถ่ายเครื่องซักผ้าดูหน่อย ดูก่อน โต้มายัง ยังไม่เดินมาเลย เดี๋ยวสิ โต้อยู่ไหนเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เราจะแอบหลังเครื่องซักผ้านะทุกคน เราวางแก้วน้ำไว้ มาเร็วมาเร็ว แม่โทษยังไม่รู้
ตกใจมาก
ตอนนี้เราก็ได้ผู้ร่วมแผนการของเราแล้วนะคะ
ใจจริงนะ
ปิดไว้ปิดปิดอย่าปิดปิดอย่าให้เห็นจังเอ้ยเอาล่มล่มเรือสองล่มไหม
มันมันนะมันจิบพัง
ดูนี่
มันพัง
เออไปอย่างนี้เปิด
ไว้มัน
นี่เราก็
เปียก
เออไม่พื้นไหมเราใส่ผ้าถุงแม่นะ ปลอมตัวปลอมตัว อยู่ตัดไม่มาถูกกัน จะบ้า แม่เท้าข้าวสารนุชแม่เท้าข้าวสารนุช ไม่มีใครรู้อ่ะ
ใส่แล้วก็แรกขุด
แล้วเราก็มาหาเมย์สุดที่รักของเรานะคะทุกคน เฮ้ย
อันนี้ก็คือติ๊กนะคะ ติ๊กจากเราไปวันที่สองกันยาค่ะ
เซอร์ไพรส์ติ๊ก
ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ